ข่าวนี้นะคะใครที่กำลังมองหางานอยู่ต้องดูเลยนะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่โอกาสมาถึงแล้วนะคะจัดโดยกระทรวงแรงงานค่ะจัดงานวันมหกรรมอาชีพแล้วก็นัดพบแรงงานใหญ่นะคะชื่อว่าสร้างฝันเด็กเพชรสู่เส้นทางอาชีพการมีงานทำที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีตำแหน่งงาน 2,000 อัตราทีเดียวนะคะในงานนี้นะคะมีนางทิวันรัตน์อังกินันที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงานค่ะภายในงานมีนายจ้างสถานประกอบการชั้นนำมาตั้งบูธรับสมัครและสัมภาษณ์งานมากถึง 55 แห่งบริษัทชั้นนำมีมาเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมครบวงจรจำกัดบริษัท CPO จำกัดมหาชนศูนย์กระจายสินค้า CDC ภูเก็ตบริษัทบริการภาคพื้นท่าอากาศยานไทยจำกัดสถานีภูเก็ตมีตำแหน่งงานว่าง 109 ตำแหน่งจำนวน 2,116 อัตราค่ะตำแหน่งงานที่มีความต้องการมากที่สุด 5 อันดับแรกนะคะได้แก่พนักงานฝ่ายผลิตผู้จัดการร้านพนักงานขายวิศวกรและพนักงานคลังสินค้าค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายอย่างเช่นการแนะแนวอาชีพทดสอบความถนัดความพร้อมทางอาชีพนิทรรศการจากสถานศึกษาสายอาชีพสายวิชาการ Open House นิทรรศการของสถานประกอบการภาคโรงงานภาคบริการและภาคการท่องเที่ยวนิทรรศการอาชีพเสมือนจริงจากหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจการสาธิตอาชีพอิสระกว่า 20 อาชีพจากภาคตะวันตกและ 8 อำเภอในจังหวัดเพชรบุรีรวมทั้งจากสถาบันการศึกษาด้านอาชีพการบรรยายจากนักขายออนไลน์มืออาชีพและการจำหน่ายสินค้าคุณภาพจากกลุ่มรับงานไปทำที่บ้านอาหารจากร้านค้าแฟรนไชส์และฟู้ดทรัคพร้อมกิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัล แสดงให้เห็นนะคะว่ามากันครบเลยนะคะนอกจากมาเปิดรับงานแล้วยังมีการแนะแนวอาชีพมาดูว่าเรามีความถนัดทางไหนสินค้าที่จะขายในงานก็มีนะคะใครที่สนใจกำลังมองหางานอยู่นะคะไปดูได้งานวันมหกรรมอาชีพจัดถึงวันที่ 12 มกราคมนี้นะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 4 โมงครึ่งที่อาคารสุเมธตันติเวชกุลมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ